ได้อยู่ <chuckles> ค่ะ
<laughs> นะอันเลย
อ่ะแม่
ก็แค่เปิดต้นปีก็ข่าวดีเลยจดทะเบียน
ทะเบียนสมรส
อ๋อ ค่ะ ใช่
เล่าสักนิดนึง
ค่ะ ก็จริง ๆ แล้วเราคุยกันมา มาสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะ ตั้งแต่ตอนแต่งงาน แต่ว่า ณ ตอนแต่งงานเนี่ยคือ ค่ะ ยัง ยังไม่ได้มีโอกาสได้จด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หา หาวันหาโอกาส พี่ตูนเขาก็อยากจะจดวันที่แบบมันเป็นวันที่เราจำง่าย อะไรอย่างเงี้ย ก็วัน เอ่อ ตอนแรกจะจัด เอ่อ จะ จะจดวันครบรอบแต่งงาน
ค่ะ
ที่ผ่านมา แต่ว่าเหมือนแบบ ตอนนั้นขึ้นมากรุงเทพพอดี แล้วเขาตั้งใจว่าถ้าจะจดเนี่ยก็จดที่ภูเก็ต เพราะว่าตอนนี้คือก้อยกับพี่ตูนย้ายเป็นคนภูเก็ตเรียบร้อยแล้ว <chuckles> เปลี่ยนทะเบียนบ้านอะไรต่างๆ ทุกอย่างแบบเหมือนเป็นคนภูเก็ตอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกว่าโอเคนะงั้นมาจดช่วงวันเกิดก้อยละกันอะไรเงี้ยค่ะ จะได้แบบจำได้อะไรเงี้ย
ถือว่าเป็นของขวัญ อีกชิ้นที่ดีเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นของขวัญอะไร แต่ว่าเหมือนเขาก็คิดว่า มันเป็นวันเกิดเราพอดี แล้วมันก็เป็นเหมือนวันพิเศษ แล้วก็ ต่อไปเราก็จะได้จำได้ว่าเนี่ยวันเกิด วันเกิดก้อยก็เป็นวันที่แบบพ่อกับแม่จดทะเบียนสมรสกันด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย เวลาแบบบอกลูก
อา
จริงๆในในความหมายของพี่ก้อยเองทะเบียนสมรสมันการันตีอะไรบ้างในในแง่ของคู่ชีวิตอะครับ
เอาจริงๆบ้าก็ไม่เคยแบบคิดอะไรเลยอะ หมายถึงว่าตั้งแต่ช่วงที่แต่งงานหรือก่อนแต่งงานก็ ก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบ mention เรื่องนี้กับพี่ตูนว่าเอ้ยเราจะต้องมีวันจดทะเบียนหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าจะเป็นพี่ตูนเองมากกว่าที่เป็นคนเหมือน เหมือนเขา เขาคิดเรื่องนี้แล้วก็เขาก็อยากจะให้เกียรติก้อยอะเนาะ เพราะว่ามันก็เป็น เป็นการจดทะเบียนที่ถูกต้องตามกฎหมายอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ซึ่ง ซึ่งตัวก้อยเองอะไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสตั้งแต่แรก ตั้งแต่ ตั้งแต่สองปีก่อนที่เราแต่งงานกัน แต่พอเหมือนเขา เขายังอยากจะให้ เขาอยาก เขา เขาอยากให้เกียรติเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยโอเคได้อะไรอย่างเงี้ย
อย่างวันนั้นเองนอกจากทะเบียนสมรสแล้วมีของขวัญอื่นด้วยไหมคะ
ใช่ มี
อะไรครับพี่
อา ก็ <chuckles> ก็แต่งงานแล้วบอกได้แล้วอะเนาะเออ
อาบอกได้เลย
ถ้าเป็นแต่ก่อนก็คงจะแบบว่าเขินอาย
อา
ก็เป็นแหวนอีกวงหนึ่งค่ะ เป็นแหวนแทนใจ คือแบบเขาเห็นว่าเวลาเราเลี้ยงลูกแล้วเราใส่แหวนหมั้นที่ ที่ตอนแต่งงาน มัน มัน มันจะแบบเหมือนมันไม่เรียบอะค่ะ
ค่ะ
มันจะแบบเหมือนมี มี มีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เขาก็เลยหาอีกวงหนึ่งมาให้สำหรับที่เราเหมือนใส่ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเลี้ยงลูกได้ไม่แบบถนัดมืออะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
มีสลักอะไรไหมคะแหวนวงนี้
อืม ไม่แน่ใจเดี๋ยวยัง พอดี พอดีวันที่เขาให้เนี่ยค่ะ เขา เขาเอามาให้ก่อน แล้วก็เขาก็ไป แล้ว แล้วอันนั้นน่ะมัน มันยังไม่ใช่ไซซ์ก้อย เขาเลยไปสั่งทำ
อืม
คือตัวที่เป็นตัวของจริงอะยัง ยังมาไม่ถึง
หนูเชื่อว่าเขาต้องพูดอะไรบ้างแหละตอนที่ให้
อืม
เขาไม่พูด
อ้าวเหรอ แรงมาก
เขา เขาก็คือ เอ่อ เขาก็ยื่นให้เลย
เออ
เขาก็ยื่น อ๋อ ไม่ใช่ เหตุการณ์มันคือ อ่า วันเกิดก้อยใช่ไหมคะ วันนั้น แล้วก็มันมีเค้ก มันเป็นเค้กอยู่ แล้วก็แบบเหมือนกับมันเป็นเค้กที่แบบเป็น smash cake ที่เหมือนเอาค้อนมาทุบอะ
อา ต้องตี
เออ เป็นเซอร์ไพรส์เค้กอย่างเงี้ยค่ะ ก้อยก็ เออ ทุบไปแล้วก็แบบ อืม จะมีแบบว่าบ้านพร้อมโฉนดที่ดินอยู่หรือเปล่านะ
อา
อะไรเงี้ย พูดแบบแซวๆเล่นน่ะ นึกออกเปล่า แล้วก็คือพอเคาะไปปุ๊บ อุ๊ย เอ้ย มันมีกล่องอะไรอยู่ข้างใน ก็ปรากฏว่าก็เป็น เป็นของขวัญที่เขาให้ใช่
อา
แล้วของพี่ก้อยมีให้ไหมคะให้พี่ตูนไหม
อะไรนะคะ
ของพี่ก้อยมีให้พี่ตูนไหมคะ
มันเป็นวันเกิดก้อยไง
อา
เออ
หรือว่าจะให้ลูกคนที่
<laughs>
สอง ดีคะ
เห็นไหมถามหา
ค่ะ <chuckles>
อา
เออ
ก็ ก็ ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอคนที่สองแล้วกันค่ะ เป็นเป็นของขวัญให้พ่อ
อา
เออ
อยาก อยาก
อันนี้คือสัญญาแล้ว
<laughs>
บอก บอกเขาเลยเปล่าคะว่า เดี๋ยวให้ของขวัญชิ้นนี้
คือมันจริงๆมันก็เป็นของขวัญให้เราทั้งคู่แหละ เพราะว่าเราก็พยายามกันทั้งคู่แบบเราก็อยากจะมีคนที่สองไวๆจะได้แบบเหมือน เหมือนทะเลเขาก็ เอ่อ ขวบสี่เดือนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะได้แบบเหมือนมีใกล้ๆกันอะไรเงี้ยค่ะ
มีแอบ แอบคิดชื่อ หรืออะไรอย่างงี้ไว้บ้างยังคะ?
มีแล้ว
เออ
จริงๆมีชื่อแล้วมี
เออ
บอกใบ้กันต่อไป
มีชื่อมาพร้อมกับทะเลเลย
เอ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ คือ
อ
อา คนเดาแล้วนะ
พ่อคิดพ่อคิดไว้แล้วว่าจะใช่ชื่ออะไรใช่
อ๋อตั้งแต่ต้น
ก็
เป็น
<chuckles>
คือตั้งใจจะมีแบบสองคนอะไรอย่างงี้
ชื่อที่พี่ตูนคิด ก็เบื้องต้น
อืม
เบื้องต้นคิดว่าสองคนก่อน แต่ว่าเดี๋ยวดูว่าสองคนแล้วเป็นยังไง ยังอยากจะมีเพิ่มอีกไหม หรือว่าโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็อยากได้ผู้หญิงเนาะ เพราะเรามีผู้ชายแล้ว แต่สุดท้ายถ้าเกิดว่า เอิ่ม จะมาเป็นผู้ชายเราก็ ก็ไม่เป็นไร ก็อะไรก็ได้ แต่ แต่ก็ถ้า ถ้าถามใจก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็ดี
มันมีระยะเวลาไหมคะที่เรารู้สึกว่า อะ ประมาณนี้แหละ แล้ว แล้วเราจะ น่าจะมีได้
ก้อยก็คิดว่าภายในปีนี้ค่ะ
อืม
ที่แบบแม่จะต้องแบบ เอ้ย อะไรอย่างเงี้ย
อา
แม่กับพ่อจะต้องแบบว่า เออ ก็ลุ้นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนก็เลยแซวไงว่า อยากให้เราใส่ชุดว่ายน้ำบ่อยๆชุดเซกซีๆ
ใส่ชุดว่ายน้ำบ่อยๆเพื่อ
เออ
ซี่บ่อยๆ
ก็ไม่รู้เหมือนกันลูกจะได้มาเร็ว
ไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวกับชุดค่ะ
อา
ไม่ใช่ว่าชุดเซ็กซี่แล้วลูกจะมาค่ะ <laughs> ไม่เกี่ยวค่ะ
อา <laughs> อันนี้เป็นฟีลไงคะ ตัดพ้อหรือว่ายังไงคะ?
<laughs> อืม
อ๋อเหรอ
ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวไปมูเตลูก่อนละกัน
เออ ๆ อ้าวเหรอ
เออ
อืมใช่
เออ
ก็แสดงว่าเราก็ดูจริงๆใช่ไหมคะดูฤกษ์ดูอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ ไม่ คือไม่ ไม่ได้ดูฤกษ์ มันจะต้อง ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วเนี่ย เขาจะรู้ว่าแบบโอเค มันจะต้องเหมือนมีแอปดูวันไข่ตก มีอะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ คือก้อยก็ ก็คุยกับ เอ่อ กับพลอยแฟนกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าเขาก็มีลูก เพิ่งมีลูกสาวไป แล้วก็แบบมีต่อจากน้องพร้อม ซึ่งเร็วมาก แล้วก็แบบ เฮ้ย กันทำไงหรอ หรืออะไรอย่างเงี้ย นางก็แบบบอก บอกก็เล่าให้ฟังมาว่า เออ ต้องยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มี มีโด๊ป มีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ อาหารอาเหิน
อืม ไม่ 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 ไม่มีค่ะ เพียงแต่ว่าก็อาจจะต้องเหมือน เอ่อ บำรุงสุขภาพตัวเอง แล้วก็ออกกำลังกาย ใช่ ใช่ค่ะ
ธรรมชาติล้วน
ธรรมชาติ
เออแต่ก็พูดถึงว่า
เออ ถ้าเขาไปมูเออที่ไหนยังไงแม่
ขอมูเตลูอะไรด้วยก่อน
ก็ภูเก็ตก็มีหลายที่อยู่
เออ
ก็คือเราเชื่อในสิ่งไหนเราก็ไปตรงจุดนั้น แล้วเราก็ยกมือไหว้ขอเลย
เริ่มจริงๆเอ
เออ
<chuckles>
อ
มีแนะ มีแนะสักหนึ่งไหมคะ
มีแนะไหมคะ
อาเดี๋ยวให้มันสมหวังก่อนไหม
เผื่อมีใครอยากจะไปตาม
อา
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเราแนะไปแล้วแบบ เออ ใช
เวลาไป่ขอ เขาไปขอใช้อะไรแบบไป ไปแลกเปลี่ยนกับเขาอะคะ
ใช้จิตสิคะ
จิตเลย
ใช้ ใช้จิตแล้วก็ใช้กุศลที่เราทำมา <chuckles>
อ๋อเหรอ ถ้าไม่ได้คือไม่มีกุศลเหรอ
ไม่ คือเราต้องมีกุศลก่อนไง เวลาเราจะไปขออะไรใครเราต้องให้เขาก่อนไม่ใช่ไปถึงเราจะแบบขอ
อา
ขอเลย เราอาจจะต้องเตรียมสิ่งของเตรียมอะไรที่แบบท่านโปรดปรานท่านชอบเอาไปให้เขาให้
อา
เอาไปให้ท่านอะไรอย่างเงี้ย
อา
มันกลายมาเป็นเรื่องนี้ได้ไงคะ <chuckles>
ก็คืออยากอยากให้น้องมาในในปีนี้เลยใช่ไหมคะแสดง
<laughs> ความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่ค่ะ
ว่าต้องดูดวงทั้งหมดของทั้งครอบครัวอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
คือ คือที่อยากให้มาภายในปีนี้ เพราะว่า เอ่อ ก้อยอะเป็นปีกุน แล้วพี่ตูนเป็นมะ มะแม ซึ่งเป็นแพะ แล้วก็คือตาม ตาม เอ่อ ศาสตร์จีนน่ะค่ะ เขาเชื่อว่าถ้าลูกเป็นกระต่าย เป็นกุน แล้วก็เป็นมะแมอะค่ะ ก็คือจะเป็นเหมือนเป็นสหะกันจะเสริมกัน
มันเสริมกัน
ใช่ ก็เลย เออ ถ้ามาปีนี้ก็ ก็น่าจะดี แล้วก็ด้วยช่วงจังหวะเวลาที่เราพร้อมแล้วด้วย หมายถึง ท น้องทะเลก็โตมา ก็โตขึ้นแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบพร้อมแล้ว แม่กับพ่อก็พร้อมที่จะแบบลุยต่ออีกคนหนึ่งแล้วด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาปีนี้คือท้องปีนี้หรือว่าคลอดปีนี้คะ
ได้หมด เอาให้มาก่อน
ถ้าคลอดปีนี้คือต้องมีแล้วนะ เดือนหน้าต้องมีแล้วนะ
เดี๋ยวถ้ามีนี่ก็ไม่สามารถใส่แบบนี้ได้
ไม่ได้แล้วนะรับไม่ได้แล้วนะ <chuckles> อา
ใช่
โอเค
<chuckles> ค่ะ
โอเคค่ะ
เออขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า ไปค่ะ
พี่ก้อยสวยมาก หนึ่งสอง
ใจเลย
เรียก inner แม่
สามขอบคุณค่ะ
ไปอะสุด ๆ
คนละก้อยคนละก้อย
เออ